สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ศุกระฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
โอ้โหคุณหมอคะวันนี้มีประเด็นมีคนสอบถามเข้ามา ปุ๊กไม่แน่ใจว่าคุณหมอเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าอะไรนะเทอทอรีนทอรีนนะฮะยาอายุวัฒนะตัวใหม่ชะลอวัยชีวิตยืนยาว ทอรีนคืออะไรอ่ะคุณหมอ
คุณปุ๊กก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดเป็นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็นนั่นไปมันจะเหมือนเหมือนอะไรเอาเป็นว่าเวลาเราฟังคำว่า
ค่ะ
ของใหม่ช่วยเรื่องเนื้อลงนี้คุณหยุดคิดอีกสักครั้งก่อน
อ่า ค่ะค่ะ
ว่าที่เขาพูดออกมามีประโยชน์ทางการค้ามากแค่ไหน
โอ
นึกออกไหมค้รับเราจะเห็นว่า
ค่ะ
ยุคเก่าๆอ่ะเวลามีผลผลิตที่เรียกว่าสารอาหารตัวใดตัวหนึ่งออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเห่อกัน ใช้จนหมดแล้วก็เลิกไปถ้ามันดีจริงก็อยู่ต่อใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
จะเห็นมันมาเวฟนี้มันก็ลงหายไปแล้วก็เวฟใหม่เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรขึ้นมาอันที่หนึ่งอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมคิดว่ามันดีที่สำคัญที่สุดต้องอ่านต่อเนื่องต่อไป
อืมค่ะ
ต้องอ่านต่อเนื่องต่อไป
อือฮึ
การศึกษาวิจัยไม่ว่าผลิตภัณฑ์สารอาหารผลิตภัณฑ์อะไรทั้งหลายทำในสัตว์ทดลองทั้งนั้นไม่ได้มีทำในมนุษย์เลยเพราะทำในมนุษย์ไม่ได้มันผิดจริยธรรมการวิจัย
อือฮึ อ่าใช่ใช่
คุณก็ไปอ้างของสัตว์ทดลองมาแทนคนน่ะ
ซึ่งมันแทนเงินไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
มันตอบไม่ได้เพราะไม่มีการวิจัยยืนยันผมตอบแบบนักวิชาการจะได้ไม่ว่าใคร
ค่ะ
นั้นถ้าบอกอันนี้ดีไหมถ้าเขาบอกเขาทำในหนูเอ่อหนูก็มีหลายชนิดนะหนูแฮมสติงหนูสีทองหนูตัวขาวหนูตัวดำทำในตรงไหนมันก็ดีสำหรับตรงนั้น
แต่ไม่ได้ทำกับคนฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะดีกับคนไหมอย่างนั้นเหรอคุณหมอคะ
เหมือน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 เอาง่ายๆ
ค่ะ
สมมุติเราบอกว่ารถยี่ห้อนี้โคตรดีนะเอ่ยชื่อไม่ได้ก็ว่านะ
<chuckles>
มันอาจจะดีสำหรับคนนั้นแต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้
อืม อยู่ที่ประโยชน์ใช้สอย
ใช่ถึงแม้ว่ามันดีทั้งคู่เนี่ย
อืม อาๆค่ะ
นึกออกไหมก็ต้องเข้าใจอันนี้เลยหรือถ้าคุณเอารถยนต์ผิดยี่ห้อไปซ่อมอีกอู่นึงที่ว่าดีมากๆก็เจ๊งเหมือนกัน
โอ้โฮ
นั้นทุกอย่างเนี่ยเราโดนยึดติดกับการโฆษณาชวนเชื่อในทุกเรื่องว่าเราอยากได้อะไรที่ดีที่สุด
ค่ะค่ะ
แต่มันอาจจะไม่เหมาะสมที่สุดก็ได้
งั้นที่ดีที่สุดคือต้องเหมาะสมที่สุด
อ่าเพราะฉะนั้นที่ดีก็คือที่เหมาะสมกับเรานะแต่ทีนี้มันจะมีทอรีนมีอะไรอินอีกเต็มไปหมดพวกนี้ก็คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ อ๋อเหรอคะกรดอะมิโนน่ะปุ๊กเคยได้ยินแต่ทอรีนไม่เคยได้ยินค่ะคุณหมอ
อ่า อ่ากรดอะมิโนทั้งหลายเนี่ยก็ต้องรู้ว่ากรดอะมิโนทั้งหลายมีหน้าที่อะไรกรดอะมิโนทั้งหลายมีหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอจากการใช้งาน
ค่ะ อือฮึๆ ค่ะ
ถ้าใครใครฟังผมพูดนะเพราะฉะนั้นมื้อเย็นๆเราก็ต้องกินโปรตีนที่ย่อยสลายง่ายมันก็จะออกมาเป็นกรดอะมิโนที่หลากหลาย
ใช่ๆ ปลาใช่ไหมคะ
ปลาก็ได้ครับจะตุ๋นตุ๋นเนื้อสัตว์แต่ตุ๋นให้เปื่อยๆก็ได้
อกไก่ที่เขาชอบกินอกไก่พริกไทยดำอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอ
ได้ ได้ ได้ทีนี้ก็ที่อยากจะบอกก็คือเอ่อบางทีผมถึงไม่เอ่ยชื่อผลิตภัณฑ์ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระทบเขาแต่พูดให้ฟังว่า
อา
ในโลกนี้ไม่มีอะไรอย่างเดียวที่ออกฤทธิ์เป็นยาวิเศษเด็ดขาด
แสดงว่าต้องกินผสมกันเหรอคะกินเยอะๆหลายอย่าง
ถูกต้อง อย่างเช่นสมมติว่าเราบอกเราอยากจะอายุยืนยาวเอาแบบให้ hit to the point เลยนะ
อ่ะ
ถ้าคุณจะอายุยืนยาวได้ growth hormone ฮอร์โมนการแก่ชราจะต้องออกมาดีป้องกันการแก่ชรา
อือหือ
growth hormone นั้นสร้างมาจากโปรตีนที่เป็นย่อยสลายแบบเนี้ยอาจจะมีชื่ออาร์จินีนออนิทีนเอ่ออะไรอะไรอินอินอีกเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่ผมจะบอกต่อก็คือ
อือหือ ค่ะ
กรดอะมิโนเหล่านี้เนี่ยในงานศึกษาวิจัยในพวกสัตว์ทดลองทั้งหลายมันออกฤทธิ์
ค่ะ
เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตัวมันเล็ก
อืม ค่ะ
มันต้องการปริมาณการดูดซึมเข้าไปไม่มากนักมันก็ออกฤทธิ์
อา
แต่สำหรับมนุษย์เนี่ยปริมาณที่เรากินเข้าไปมันอาจจะดูดซึมไม่พอเพียงก็ได้ถูกต้องใช่ไหมครับคุณปุ๊ก
เพราะเราตัวใหญ่กว่า
อ่าเพราะนั้นเราก็เอาไอ้คันที่เขาทำงานวิจัยมาเลยง่ายกว่า
อืม
ที่เขาทำงานวิจัยเนี่ยเขามีสารกรดอะมิโนอยู่
อา
สามสี่ ตัวอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเพราะเดี๋ยวจะเป็นการค้าแต่ก็คือว่ามันมีกรดอะมิโนอยู่ สามสี่ ตัว
ค่ะ
กรดอะมิโนพวกนี้ถ้ากินจนกระทั่งร่างกายดูดซึมแล้วได้ปริมาณพอที่ร่างกายจะไปสร้างฮอร์โมนกันแก่ชราเนี่ยนะ
อือฮึ
คุณอ้วกแตกอ้วกแตนเลย คุณท้องเสียตายเลยเพราะมันกินเยอะเกินไปร่างกายมันทนไม่ไหวมันต้องขับทิ้ง
อ๋อ
วิธีร่างกายจะขับทิ้งคืออ้วกออกไปก็อึออกไป
อาๆๆๆอะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องไปสกัดพวกนี้ออกมาเป็นชนิดพ่นใต้ลิ้นมั่งเป็นชนิดอะไรๆต่างๆมั่งเพราะฉะนั้นโดยหลักการก็ต้องจำไว้ว่าของอะไรที่กินใส่ปากเข้าไปอ่ะไม่มียาวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนเพราะขนาดมันไม่พอ
มันต้องฉีดใช่ไหมครับคุณหมอมันต้องเป็น
อ่ามันต้องมี
ไม่งั้นมันกินเป็นเม็ดยาเป็นแคปซูลได้ไหมคะ
อ่าอ่าคือคือคือโดยหลักการในงานวิจัยที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับไม่ว่าตัวไหนนะ
ค่ะ ค่ะๆ
ถ้ามันจะออกฤทธิ์ได้คุณอาเจียนก่อนหรือไม่คุณก็ท้องเสียก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะนั้นจริงๆแล้วมันไม่พอแต่เนื่องจากว่ามันไม่มีงานวิจัยในมนุษย์
ค่ะ อือฮึ
ทุกคนก็ต้องมาอ้างอิงจากสัตว์ทดลอง
ค่ะๆไม่
ตก ลงเราเป็นสัตว์ทดลองหรือเปล่า เราไม่ใช่ทดลองเราอย่าไปเชื่อมัน
โอเค งั้นอย่าได้ไปสนใจว่าทอรีนหรืออะไรลีนก็ตาม
<laughs> แต่ คุณเราก็จำไว้มันมีเต็มไปหมดนะกรดอะมิโนเนี่ย เคยมีคนซื้อว่าคุณไม่รู้จะทำอะไรคุณก็ไปซื้อที่เขาขายเป็นกรดอะมิโนเป็นเป็นเป็นรวมรวมมิตรอ่ะกินไปยังถูกสักกว่าเลย
อาๆๆแล้วแล้วคุณภาพหรือว่าความจำเป็นที่ต้องการ
อ่าทีนี้ก็ต้องก็ต้องรู้อย่างก่อนนะคุณปุ๊กพูดต่อคุณปุ๊กทำรายการเกี่ยวกับโฆษณาของใช่ไหม
อะฮะ
ของทั้งหลายที่ขายอยู่ในโลกนี้ต้นทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าโฆษณา
โอ้จริง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์
เออสมัยก่อน
เพราะนั้นจะกินอันไหนก็คิดให้ดีก่อนนะว่าว่าราคาเท่าไหร่ต้นทุนก็
ว่ามันมีค่าค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ
งั้นแอบถามคุณหมอนิดหนึ่งปุ๊กได้ยินคอลลาเจน
อืม
ไม่ต้องระบุยี่ห้อแต่ก็คุณหมอครับปุ๊กสงสัยมากเลยคอลลาเจนอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีแล้วบางคนบอกว่าเราดูที่ที่เขามีโปรโมชั่นไหมสองแถมสี่ตอนนี้ขึ้นมาแถมหกตอนนี้ขึ้นมาแถมแปดกินได้ตลอดทั้งปี
อ่า
มันถูกมากเลยอยากจะซื้ออะ
อ่ะคุณรู้แต่เขาแถมได้เห็นไหมต้นทุนมัน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
ขายเท่าไหร่ก็ได้ และเดี๋ยวนี้ค่าโฆษณาสมัยก่อนที่เขาทำต้องเสียค่าโฆษณา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้โฆษณาเองครับออนไลน์ค่าใช้จ่ายตัวเองถูกลงไปตั้งเยอะเนี่ยแล้วเวลาโฆษณาออนไลน์เนี่ยไอ้ไอ้ฝ่ายตรวจสอบเขาตรวจไม่ค่อยจะได้อะ
อืม
พูดมั่วไปหมดยังไงก็ได้อะ
แล้วสรุปคอลลาเจนนี่เรา
โอเคทีนี้เราก็นั่งมองว่าคอลลาเจนคืออะไรคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง
เราควรซื้อกินไหมคุณหมอ
นะครับร่างกายเราเนี่ยผิวหนังมันจะเต่งตึงข้างในมันต้องมีสารชื่อคอลลาเจนกับอีลาสติน
คอลลาเจนกับอิลาสติน
อ่าอีลาสตินก็ยืดหยุ่นคอลลาเจนก็เต่งตึง
อือหือ
จะเห็นว่าผู้หญิงตอนสาวๆมันเต่งตึงและยืดหยุ่นใช่ไหมคุณปุ๊ก
ผู้ชายก็เหมือนกัน
เออเพราะมันมีฮอร์โมนชื่อเอสโตรเจน
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะมีฮอร์โมนชื่อเอสโตรเจน
ใช่ค่ะใช่
นั่นก็แปลว่าสำคัญว่า จะสร้างคอลลาเจนได้ต้องมีเอสโตรเจน
ใช่ค่ะ
อันที่สองต้องมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
อันที่สามต้องมีโปรตีนที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคอลลาเจนซึ่งตัวคอลลาเจนนี่ก็เป็นโปรตีนที่จะเปลี่ยนเป็นคอลลาเจนได้เพราะฉะนั้นคุณกินแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง
อืม ก็ยังเหลือสองส่วน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอสโตรเจนคุณไม่ดีสารต่อต้านคุณสารไม่มี
ก็ไม่มีประโยชน์เหรอคะ
ก็มีประโยชน์กินอร่อยดี
โอ้ ผิดวัตถุประสงค์ไม่ได้กินเอาอร่อย ที่กินเอาอร่อยหนูก็ไปกินอย่างอื่นสิคะ ไม่ต้องกินคอลลาเจนนี่
<laughs> ก็ เอาอีกอย่างต้องกินเพื่ออะไร
เพื่อ
กินเพื่อทันสมัยเดี๋ยวไม่เหมือนเพื่อน
อะไรคะ โอ้ยทันสมัยไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องนินทานี่นินทาใครขอนินทาลูกสาวยกมือไหว้มันที สมัยก่อนลูกสาวผมก็อยู่ล่อนเล่กันอยู่ในวงการเนี่ย
<laughs> อ่า
อ่ามันก็ไปซื้อผงคอลลาเจนมาชงกิน
ๆอ๋อ
พอมันเจอพ่อพ่อไม่ต้องบอกหนูหนูรู้ว่าไอ้ตัวนี้กินแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนคอลลาเจนในตัวหนูหรอกแต่เพื่อนเขากินหนูก็ต้องกินไม่งั้นหนูเข้าเพื่อนไม่ได้เนี่ยอันที่หนึ่งนะพ่ออันที่สองเนี่ยเออมันอร่อยพ่อ
อืม <laughs> ก็โอเค
ตกลงเธอเข้าใจก็โอเคแล้วถามแล้วทำไมเอ่อถึงถึงอันที่สามเป็นมีอะไรมี
อืม คือ
มีคนให้หนูกินฟรี
โอเค ถ้าอย่างนั้นไม่มีปัญหา
เพราะถ้าเกิดซื้อหนูไม่กิน
อ่ะ คุณหมอคะ เอาถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรา เราจะกินคอลลาเจนที่มีประโยชน์มากที่สุด แสดงว่าเราต้องไปหากินอีกสองตัว
ถ้าคุณกินคอลลาเจนได้อยากให้มันเกิดคอลลาเจนในตัวเองคุณก็ต้องทำให้ร่างกายคุณมีฮอร์โมนชื่อเอสโตรเจนให้พอเพียงพูดง่ายๆคือผู้หญิงต้องมีการตกไข่ที่สมบูรณ์คุณต้องนอนหลับพักผ่อนที่พอเพียงคุณต้องมีการสร้างอะไรต่างๆก็ว่าเข้าไปนึกออกไหมแล้วคุณไม่ต้องไปกินเช่นคุณกินยาคุมอยู่มันก็ไปกดการสร้างคุณฉีดยาคุมอยู่มันก็กดการสร้างหรือคุณวัยทองมันก็ไม่มีส่วนผู้ชายนั่นนะฮอร์โมนเพศชายส่วนหนึ่งมันต้องเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับร่างกายคุณให้ดีถ้าคุณเด็กคุณก็เต่งตึง
อืม อ๋อ ค่ะ แล้วเอสโตรเจนไม่มีทำเป็นเม็ดขายเหรอคะ
เอสโตรเจนเขาเป็นครีมครับเป็นเจลแต่ทีนี้กินเนี่ยมันเป็นเอสโตรเจนสังเคราะห์ ซึ่งอาจจะอันตราย
ก็ไม่ควรซื้อมากิน
อือหือ
แต่เมื่อกี้ที่คุณหมอยังบอกอีกยังไม่หมดค่ะ นอกจากเอ่อคอลลาเจน เอสโตรเจน แล้วอีกตัวหนึ่งนะที่คุณหมอ
สารต่อต้านอนุมูลอิสระ
เราก็ไปซื้อผลไม้มากินสิคะ
อ่าคุณคือคืออ่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมตะกี้เนี่ยถ้าเกิดเรานั่งมองเนี่ยเรากินกินอาหารเนี่ยมื้อเช้าเรากินเป็นแป้งและน้ำตาลให้เต็มที่ได้พลังงาน
เราไปกินวิตามินที่ ค่ะ
มื้อเย็นเรากินพืชผักผลไม้สดเป็นประจำเพราะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
เรากินโปรตีนซึ่งย่อยสลายง่ายก็จะเป็นกรดอะมิโน
ค่ะ
แล้วคืนนั้นเรานอนหลับพักผ่อนให้พอเพียงการสร้างฮอร์โมนก็ออกมาดีรวมกันสามอันรุ่งเช้าก็เต่งตึงนะครับคุณบุ๊ค
ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่ก็มีบางคนบอกคุณหมอคะงั้นขอเสียเงินซื้อมันทั้งสามอย่างแล้วกินทีเดียวง่ายเอาเร็วดีไหมฮะ
อ่ะเรื่องของเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
คนเราก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมเข้าใจคือคือเราเนี่ยมักจะอยากได้อะไรที่ได้ผลเร็วๆอันนั้นจึงเป็นจุดอ่อนของมนุษย์เป็นจิตวิทยาที่คนเขาทำธุรกิจเขาเข้าใจ
<laughs> ใช่ เขาก็เลยทำของมาขายเรานี่แหละค่ะ อื
อืมและแล้วแล้วเวลาที่จะบอกคุณต้องเข้าใจนะเวลามนุษย์เนี่ยมันจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นเหมือนไอ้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 กราฟระฆังคว่ำอ่ะมันจะมีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ม
สิบ สิบไอ้สิบนี้ฉลาดมาก หลอกมันยากส่วนไอ้สิบนี้โดนหลอกแน่นอนเพราะไอ้แปดสิบเนี่ยทำยังไงถึงจะให้ซื้อได้ก็เขาใช้เรียกอุปทานหมู่
อ่า
อุปทานหมู่ก็คือ
ให้เป็นกระแส
เออเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ใช่ไหมคุณอยากจะโพสอะไรลงลง Facebook ลง Instagram น่ะไม่ต้องทำเองแล้วคุณส่ง เอ ไอ ปั๊บ เอ ไอ มันทำให้หมดเลยถึงเหมือนคนห้าร้อยคน
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เขามีบริษัทรับจ้างทำเป็นปุ๊กหนึ่งปุ๊กสองปุ๊กสามปุ๊กสี่มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันกระแส
เอาละปุ๊กไม่ซื้อกินแล้วก็ได้ ต่อให้เขาแถมเยอะขนาดไหนปุ๊กก็ไม่ซื้อก็ได้ค่ะ
เพราะอาจารย์ตอบให้นะคุณปุ๊กเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดี คุณปุ๊กเป็นคนทำงานเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นถึงเวลาคุณปุ๊กนอนหลับเนี่ยคุณภาพคุณภาพการนอนหลับก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรับอาหารอีกอย่างเดียวปั๊บสวยงามเช้งกระเดะ
สาธุ ตายแล้วเมื่อวานซื้อมากระป๋องหนึ่งอยู่ในกระเป๋า
ซื้อกระป๋องก็กินต่อไป
<laughs> โอเค แต่ว่าคุณหมอคะเอาละคอลลาเจนไม่ควรซื้อมาทาน แต่ว่า
ซื้อได้แต่ขอให้รู้ว่าราคาที่จ่ายเนี่ยคุณจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ผล สิบเปอร์เซ็นต์
เออ ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะ แต่คุณหมอถ้าไม่ใช่คอลลาเจน ทุกวันนี้เนี่ย วิตามิน
อืม
ก็ ก็เรากินด้วยคนอื่นซื้อให้เรากินด้วยนะ หรือเราเริ่มมีอายุเราก็ซื้อวิตามินให้เรา เช้าก็กินอะไรนะ น้ำมันฟักข้าว
เอาข้าวข้าวโอเคดีมีมีวิตามินซี
นะคะ แล้วค่ะ
โอเค
ก่อนนอนก็กินน้ำมันสนเกาหลี
น้ำมันสนก็ดีมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและมีไขมันชนิดดีช่วยป้องกันการอักเสบช่วยทำให้ไขมันไม่เสื่อมโอเคดีทั้งคู่
สนแดง อ๋อ และกินวิตามินซีค่ะ
กินวิตามินซีโอเควิตามินซีก็เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คอลลาเจนออกมาแล้วเด้ง
แล้ววันไหนงานหนักก็ไปกินวิตามินบีรวม
เพราะฉะนั้นคุณกินวิตามินบีรวมทุกวันดีกว่าเพราะคุณทำงานหนักทุกวัน
<laughs> อ๋อเหรอคะ คือเรา เรา เรากินวิตามินเยอะขนาดนี้แต่ละวันนะ ไม่ใช่ปุ๊กนะ บางคนกินเยอะกว่าปุ๊กเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเพราะผมต้องบอกใช่ไหมเวลาคุณปุ๊กบอกเนี่ยผมผมวิเคราะห์ทีละตัวให้เลยใช่ไหม
บางคนอ่ะเพื่อนปุ๊ก
เข้าเข้าใจกันทีนี้ก็จะบอกให้ว่า
กินเยอะมากเลย
บางคนที่คุณกินทั้งกำมือมีใครวิเคราะห์ให้คุณหรือเปล่า
มันเกินความจำเป็นไหมคุณหมอปุ๊กถามนิดนึง
ไอ้เกินน้องยังไม่สำคัญนะเออคุณปุ๊กลองดูนะเออ ถ้าร่างกายเราต้องการสารอาหารสมสมมุตินะ
อือหือ
ต้องการสารอาหารสักสิบอย่าง ถูกต้องไหมมันก็
ค่ะ
มันก็เดินขบวนเข้าร่างกายกันอย่างสบายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเกิดยัดหนึ่งในสิบนั้นเข้าไปสิบหน่วย
อ๋อ ปริมาณเยอะ
เข้าใจใช่ไหมเพราะเรากินเรากินเยอะเกินคาดความต้องการอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากจากสิบก็กลายเป็นยี่สิบหน่วย
ค่ะใช่
แต่ยี่สิบหน่วยมันเป็นยี่ห้อหนึ่งสักสิบเอ็ดหน่วย
อือฮึๆ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นคนละหน่วยอีกเก้าหน่วย
ค่ะๆค่ะ
เข้าใจนะเขาพูดใช่ไหม เรามีสิบอย่างใช่ไหมแล้วบวกสิบอีกตัวหนึ่งเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหนึ่งในนั้นเนี่ยกลายเป็นสิบเอ็ด
ค่ะ อือฮึ
เพราะไอ้สิบเอ็ดนั่นน่ะ power เยอะไหม
เยอะ
มันแย่งเข้าเข้าบ้านเยอะไหม
อ๋อ มันก็จะเข้าไปเยอะกว่าตัวอื่น
มันก็ทำให้ตัวอื่นไม่ได้เข้า
งั้นเรา แต่มันก็เข้าไปในปากเราทุกตัวนะคะ
มันอาจจะดูดซึมไม่เข้าหมดทุกตัวก็ได้เพราะตูมปิดก่อน
นี่ให้รู้จักคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นกินต้องกินให้พอดี
เพราะว่า คุณผู้ฟังอาจจะคิดเหมือนปุ๊กใช่ไหม คุณหมอคะมันจะไม่เข้าได้ยังไงในเมื่อหนูอ้าปากมันก็เข้าปากหนูทุกอันไม่ว่าจะเป็นสลัดผักที่เรากินสด
มาเข้าปากไปอยู่ในลำไส้
รวมทั้งวิตามิน อ๋อมันเข้าไปทางปากอะเข้าไปหมด
ลำลำไส้อาจจะออกไปทางอึ
มันอาจจะไม่เข้าสู่ร่างกายเราหมด
ใช่ใช่เพราะว่าประตูมันเปิดไม่ไหวมันเยอะไป
งั้นเราก็ไม่ควรกินอาหารเสริมเยอะเกินไป
ควรกินอาหารเสริมที่ร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวิเคราะห์ให้เป็นว่าลักษณะที่เช่นเราไม่กินผักเยอะเลยสักชนิดเนี่ยคุณขาดสารต่อต้านอนุมูลอิสระแน่นอนคุณไม่กินเนื้อปลาที่ดีเลยคุณไม่กินพวกน้ำมันที่ดีเลยแปลว่าคุณขาดไขมันที่ดีแน่นอน
อืม แสดงว่าเราต้องใช้วิจารณญาณก่อนกินว่าวันนี้เรากินอะไรเข้าไปเราน่าจะขาดอะไร
ใช่
เราจึงค่อยกินอาหารเสริมเม็ดนั้น
ใช่
ไม่ใช่กินรูทีนเป็นประจำก่อนนอนต้องสี่เม็ด
ยัดใส่ปากไปเลย
แล้วความจริงทั้งวันเราก็ไปกินผักมาเยอะมากเลยนะ วันนี้ไปโอ้กระจูมาหรือว่าไปสลัดอะไรมา เราก็อาจจะไม่ต้องกินเม็ดผักรวมก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่
อ๋อ มันต้องคิดก่อนกินนะคุณผู้ฟังไม่ใช่เอาความเคยชินมากิน
แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณต้องบอกว่าผมไม่พูดว่าคุณมีเงินเหลือซื้อแล้วก็อะไรไปแต่คุณอาจจะเสียประโยชน์หรืออาจจะเกิดโทษจากการกินเกินไปก็ได้
ทราบแล้วเปลี่ยนคุณผู้ฟังคะ ทราบแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะฮะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังเรื่องราวดีๆยังมีอีกแน่นะคะ สุดยอดกูรูด้านสุขภาพกับเรา แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามนะคะ กับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์กันต่อวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ